พี่น้อง
โอ้
เป็นหยังพ่อใหญ่พาน
โอ้ยมาบัดใดกับพี่น้องพี่น้องก็สิเอิ้นหาตั้งแต่พี่แต่น้องอุบาทเทกะฮู้จักอยู่ดอกน้อยว่าซุ่มใหญ่นั่นน่ะ
เอา สันมีพี่มีน้องมันก็อบอุ่นใจเด้พ่อใหญ่พาน
ฮะ
สันมีพี่มีน้องมันก็อบอุ่นใจไปทางใดมันก็คือจังสิบ่ได้อึดบ่ได้อยากจังซี่แหม
อืม
แม่นบ่ไปทางพี่ก็มีข้าวกินไปทางคุณก็มีข้าวน้ำกินจังซี่แหมพ่อใหญ่พาน
อืม
มีพี่มีน้องมันก็ดีแล้ว
โทรหาพี่น้องเจ้าได้เด้อคัน
จังใด
ให้ข้อยยืมเงินเล็กน้อยหน่อยนะ
โอ้ ยนี่ล่ะ
เอาเป็นจังไดก็มื้อนี้มีเหตุการณ์อิหยังเคลื่อนไหวแน่
เอา ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น FC แฟนคลับปลื้มอกปลื้มใจสุดภูมิใจพี่น้อง
อืม
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวหลามื้อนี้ออกจากบ้านจากซองตั้งแต่เช้าๆพยาผานพร้อมหน้าเฮียงตากันบ่ว่าสิเป็นพี่แองจี้พี่หมอนอิงกับไปคือกันมื้อนี้พ่ออาชิตาไปนำพร้อมพยาผาน
อืม อืมอืมอืม ออกไปหลายคน
พิเศษสุดพ่ออาชิตาก็ไปพร้อมแล้วก็พ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่างานสำคัญ
เป็นงานสำคัญงานใหญ่เลยล่ะพยาคำผานเป็นงานกีฬาที่สนามกีฬากกทศรีสะเกษพี่น้อง
อืม อืม
นี่เห็นบ่ทุกกิจกรรมของจังหวัดศรีสะเกษกิจกรรมสำคัญสำคัญจังซี่แม่
เออเออเออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ คิดพ้อคิดฮอดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้
เอา
ถ้าน้องมีเวลาว่างว่าซั่นเถาะ
ก็เป็นหน้าเป็นตาเนาะ
เป็นหน้าเป็นตาถือเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดศรีสะเกษแม่นบ่
อืม ครับ
บาทที่นี่มื้อนี้ FC แฟนคลับสุดปลื้มใจเพียงคำผานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวแทนของสหวิทยาเขตรัตนวงศาพี่น้องถือป้ายมาในชุดเรียบร้อยพยาคำผาน
อืม สีชมพูขาว
มัดผมเรียบร้อย
คือจังนักกีฬา
กำลังงามกำลังงามว่าสั่นถอกกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วเป็นจังใดเป็นตัวแทนของสหวิทยาเขตรัตนวงศาถือป้ายพี่น้องวินาทีที่พิธีกรบาทที่นี่พยผาน
อืม อืมอืม
ประกาศไล่ซื้อเท่านั้นละสำหรับผู้ถือป้ายคนล่าสุดอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนวสันพยผาน
คนนี่ตึมเลย
น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงป้า เสียงกรีดพยาคำผาน
เออ
ตึ้มโหลดเทิงคนปบมือเทิงเสียงกรีดแตกบื้ยข่อยอ่อนซ้อน
คันแม่นประกาศขบวนอันประกวดขบวนเด้อ รัตนาวงศานี่แหละ
เป็นจังได
ได้ที่หนึ่งแท้ๆเสียงกรีดลาย
เป็นที่หนึ่งพอเสียงกรีดแห้ง กรีดให้ผู้ถือป้าย
ถือผู้ถือป้ายนี่แหละ
แม่นบ่
เป็นหน้าเป็นตาได้อผู้ถือป้ายนี่
โอ้ยอ่อนซ้อน
อืม
เป็นจังไดบัดที่นี่เพิ่นได้ยินฮอดเพิ่นประกาศเด้กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่4โรงเรียนหยังก็พยาผาน
อืม ท่าข้อ
ทาคอข่อยก็หัวเต้าหูเด้นี่พยาผาน
อืมว่าน้องก็อันกำลังเรียนอยู่
กำลังเรียนอยู่ม.4 โรงเรียนทาคอบ่
อืม อืม
จากสหวิทยาเขตรัตนวงศานะครับ คนถือป้ายด้านสุดนะครับ นางสาวรัตนพรหอมหวน หรือว่าน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมโพธิ์ค้อนะครับ
นี่ล่ะ เป็นจังไดพี่น้อง บาดที่นี่เป็นจังได FC แฟนคลับเห็นจังซี่ ผู้ใดบ่ได้อยู่ในกิจกรรมงานพญาผาน
เออ
เบิ่งผ่านทางโทรศัพท์นี่ล่ะ ป๊าด ถึงถูกขนลุก ปลื้มอกปลื้มใจ ดีอกดีใจที่มีคนฮักคนหอมลูกสาวเจ้าของหลายขนาดนี้
ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อย
ลูกสาวข่อย
น้อย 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 น้อย
อีหยัง
เอาวินาทีนี่ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน ผู้ใดเบิ่งแล้วข่อยเชื่อว่าอยากเบิ่งอีก
แม่นบ่
ข่อยเบิ่งยามใดข่อยขนลุกยามนั้น โอ้
แต่ว่าพ่อใหญ่ผาน
ย อีหล่าเอ้ย อีพ่อดีใจฮะ
อันช่องนั่นช่องนี้ เพจนั่นเพจนี่ เพิ่นกรี๊ดไปตั้งแต่ 3 ชั่วโมงแล้วเด้พ่อใหญ่ผาน เฮากรี๊ดนำก้นเพิ่นบ่
หัวกรี๊ดทีหลังอะมันดังกว่าเนาะ
แม่นบ่
เออ
กรี๊ดทีหลังดังกว่า
เออ
เอาบึ้มพี่น้อง บาดที่นี่เป็นจังใด FC แฟนคลับก็ปลื้มอกปลื้มใจ ดีอกดีใจส่วนตัวพ่อใหญ่ผาน
ดีใจละเนาะ
ลูกสาวหล่าไปทางใดมีตั้งแต่ผู้ฮักผู้หอม มันบ่ออกจากบ้านลงจากรถตู้แล้ว ขนาดบ่แม่นงานหมอลำเด้นี่พ่อใหญ่ผาน เป็นงานกีฬามันคนละแนวเด้บาดที่นี่ แต่เรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินขวัญใจมหาชน ทุกอาชีพพ่อใหญ่ผาน ผู้หลักผู้ใหญ่ อาชีพนั้นอาชีพนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นแล้วก็เกิดความฮักความเมตตาความเอ็นดู มาขอถ่ายรูปกับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ตั้งแต่ลงจากรถพุ้นพี่น้อง
เออ เป็น
จากครู
แม่น
จากตำรวจ
บ่ได้ยืนอยู่ซื่อๆ จักเทื่อ
บ่ย
มีแต่คนมาขอ
อันจากอาจารย์ เออ จากนักเรียน นักศึกษา
ป๊าด ขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจพ่อใหญ่ผาน
ได้หยัง
ยังเอิ้นลูกสาวแหม ขอถ่ายรูปแหม
โอ้
เออแต่ว่ามี
โอ้ มี
FC แฟนคลับที่เป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ล่ะ เพิ่นก็เข้ามาติดตามช่องเฮาคือกันเด้ เว้าแฮงบ่ได้ ต้องเว้าให้เพิ่นดีๆ เด้พ่อใหญ่ผาน ข่อยลักเห็นอยู่
คันว่ามาติดตามมันเนี่ย ยามข่อยไปในเมืองในหยังก็อย่าใส่จับข่อยคักหลาย
โอ้ย เพิ่นแฮงจำดีตั๊ว
เออ
พ่อใหญ่คำผานเพิ่นว่า
ข่อยอึดอยู่ได้เงิน
พ่อใหญ่คำผาน
เสียแต่ค่าปรับ
คือว่าปกติแล้วคนอื่นเพิ่นสิใช้เวลาเนาะพ่อใหญ่ผาน ประมาณ 5 นาทีจังซี้แหม แต่พ่อใหญ่คำผานรวบรัดตัดตอนเลย 3 นาทีให้เสร็จสมบูรณ์
แม่น
ฟ้าวจ่ายฟ้าวไป
เร่งให้เพิ่นอำนวยความสะดวก
เอา
ไปเลย เรียก ไปจ่ายเงินที่โต๊ะ
เอา เรียกว่าเรียกก็คนละเรียกอยู่ดอก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นลงไว้ เกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกอุ๋งอิ๋งจังซี้แหม ข่อยก็บ่ตกอกตกใจดอก เจ้าหน้าที่เอิ้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ถ้าเอิ้นพ่อใหญ่คำผานจังซี้ ข่อยตกใจอยู่พ่อใหญ่ผาน
เตรียมไปโลดเงิน
เตรียมไว้โลดเงินแม่นบ่
400 200
ซ้ำซิมนอนมา
ตาดีคือหยัง
แม่นบ่
เออ ไฟเบรกขาดเด้อ ขี่มาได้จังใด
เอา
ข่อยสิฮู้ที่ว่ามันขาด อาจจะพาไฟแดง เอา ว่าหั่นมันเหลืองอยู่ ก็บ่ฟังข่อย เออ
เอา เป็นจังไดพี่น้อง นี่ละ มื้อนี้เป็นหลายๆ คนได้ติดตามได้เห็นคลิปของลูกสาวตั้งแต่เช้าๆ เนาะ ปกติแล้วจะรอ ถ้าเป็นหยุดพักผ่อนของน้องจังซี้แหม บ่ได้ไปร่วมกิจกรรมที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี้ หลายๆ คนก็สิรอยามใดจังสิเห็นคลิปของลูกสาว เห็นคลิปของลูกสาวมื้อนี้ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ แล้วก็อีกหลายๆ ช่องคือจังพี่แองจี้จังซี้ ก็ลงคลิปให้เบิ่งตั้งแต่เช้าๆ นี่ FC แฟนคลับ หลายๆ คนเห็นแบบนี้แล้วก็ดีอกดีใจ พี่หมอนอิงมาแล้ว แต่ว่าที่จริงเพิ่นมาหลายมื้อแล้วล่ะ แม่นบ่ เพราะช่วงนี้ก็สิมีการนี่ล่ะ ซ้อมเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะเข้าอาณาจักรซ้อมอันนั้นอันนี้เดินทางอันนั้นอันนี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเพิ่นได้พักผ่อนนั่นล่ะสำหรับพี่หมอนอิงเห็น
ครับ
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาถามหากันหลายอยู่ให้เพิ่นพักนำแหน่จักหน่อยพ่อใหญ่ผาน
แม่น
แม่นบ่เปิดฤดูกาลแล้วก็บ่มีเวลาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบาดที่นี่เป็นจั่งใดสิเอาหยังมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังพ่อใหญ่คำผาน
ก็ บ่เป็นหยังดอก ฮะ
สิเอาเว้าอีหยัง
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มาหายใจหน่อยหายใจยังอยู่นี่ให้มันพอ8นาทีนี่บ่เจ้า
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้วันที่27มื้อเท่าค่ำ
27แล้วเด้พี่น้อง
มื้อวานเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
หึ
มื้อวานนี่ป๊าดถึงโถเพลงอันนั้นไหมพี่น้อง อันอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงข่อยปล่อยคลิปออกไปคลิปวิดีโอช็อตพ่อใหญ่ผาน เป็นปรากฏการณ์ของเฟซยายน้อยมังกรอีสานพี่น้อง
เป็นหยังล่ะน้อย
ลงไป2ชั่วโมงคนแชร์ออกไปบึ้มบึ้มว่าสั่นข่อยขนคิงลุกเลย
คนชิงลูกไข่ตัว
บารมีพอการใช้บารมีอย่ามาคุมเซิงแท้ๆเลยพ่อใหญ่ผาน
เขาไปฮอดอยู่ในความฝันข่อย
ข่อย
ข่อยบ่กล้านอนหงายเลยพี่น้อง
ก็ฝันด้วยกัน
เตี้ย
เจ้าฝันว่าจั่งใดเจ้าฝันว่าจั่งใด
ฮะ ข่อยก็ฝันว่าเจ้าสิมาอันคุมเชิงข่อยนั่นแหล้ว
ข่อยแล่นหนีจนว่าข่อยเมื่อยในความฝันนั่นพ่อใหญ่ผาน
โอ้ยบ่ลื่นกันกับข่อยดอก
เอาผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปฟังผู้ใดบ่ทันได้เห็นMV เต็มอย่ามาคุมเซิงเนาะศิลปินนี่ล่ะขับร้องโดยการชัยวิไลศิลป์พอการชัยเฮานี่ล่ะพี่น้องเข้าไปฟังปล่อยวิดีโอมาเพิ่นปล่อย MV เพลงนี้มาตั้งแต่8ปีที่ผ่านมา
ครับ
นาไทม์เรคคอร์ดที่ช่องนาไทม์เรคคอร์ดหรือว่าพิมพ์เข้าไปพิมพ์ก็สิหายากแหน่จักหน่อยตอนแรกๆตอนนี้ก็สิหาง่ายแล้ว
หาง่ายแล้ว
อันอย่ามาคุมเซิง พอการชัยวิไลศิลป์ข่อยพิมพ์จังซี่
ครับ
ปรากฏว่าเด้งขึ้นมาบ่ว่าสิเป็น
ของไผแน่ล่ะติ
อัน อุ่มอิ่มข้าวกระแสมังกรอีสานผู้ใดคลิปอย่ามาคุมเซิงเด้งขึ้นมาหมดแต่ว่าหาเพลงนี่หายากยาก
ผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปฟังไปฟังเด้อพี่น้องแล้วหมู่เจ้าสิหลอนคือข่อย
เดี๋ยวสิบ่เข้าใจเด้ว่าอย่ามาคุมเซิงนี่หมายถึงอีหยังจั่งใด
ข่อยบอกเลย
จั่งซี้แหม
แต่ถ้าเพลงนี้ดังก็กลับมาฮิตอีกนี่ ข่อยบ่กล้านอนหงายเลยพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ข่อยหลอน
<laughs> นอนบ่ได้
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงข่อย
คือแท้น้อ
ข่อยบ่ได้เป็นหน่อยๆข่อยเป็นตั้งโดนแล้วนะ
เอาก็เลยหลัวเลยลวงมาฮอดเว้าฮอดลูกเริ่มต้นเว้าฮอดลูกมาฮอดผู้เป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันได้ฟังก็เข้าไปฟังอย่ามาคุมเซิงของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์
ครับ สำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ